ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อใน พระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า ในวันนี้พระคัมภีร์ก็มีสองเรื่องที่จะคุยนะครับพี่น้องเรื่องแรกนั้นมันก็เป็นเรื่องที่ฟังและคล้ายๆจะเศร้านิดหน่อยก็คือโมเสสนั้น ได้รับบัญชาจากพระบิดาเจ้าให้พาประชากรมาถึงที่นี่ ก่อนที่จะเข้าดินแดนพระสัญญาเนี่ย แล้วก็ องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับโมเสสว่าท่านจะไม่ได้ข้ามแม่น้ำจอร์แดนนี้ องค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของท่านจะนำหน้าท่านข้ามแม่น้ำนี้ ก็คือว่าโมเสสนั้นรู้ว่าตัวเองนั้นหมดกำลังแต่บางทีก็มาจากการที่ว่าในชีวิตของเขาในฐานะเป็นผู้นำก็มีความสงสัยไม่ได้นอบน้อมต่อพระเป็นเจ้าทันทีเพราะฉะนั้นท่านจึงไม่ได้เข้ามาในดินแดนพระสัญญาแต่ว่าให้กำลังใจแก่ ประชากรและผู้นำคนใหม่ก็คือโยชูวา ว่าจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิดอย่ากลัวอย่าครั่นครามเขาเลย เพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของท่านจะเสด็จไปกับท่านพระองค์จะไม่ทรงทำให้ท่านผิดหวังหรือทอดทิ้งท่าน แน่นอนครับ ความเชื่อของเราที่บอกว่าเราเป็นประชากรสวรรค์ตั้งแต่วันเรารับศีลล้างบาปเนี่ย เรากำลังเดินผ่านโลก และไม่ใช่เราเป็นประชากรของโลกที่เดินผ่านโลกเพื่อขึ้นสวรรค์ มันต่างกันลึกลับเลยถ้าเราสำนึกว่าเรารับศีลล้างบาปแล้ว คือเราเป็นประชากรสวรรค์เราต้องเดินผ่านโลก ซึ่งมีทั้งเวลาของความสุขและมีเวลาของความทุกข์ ทั้งเป็นเวลาของการทดสอบและเวลาของปฏิบัติความเชื่อ ฉะนั้นใครก็ตามที่ เชื่อมั่นในองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อมั่นในฐานะของตนเองว่าเป็นประชากรสวรรค์กำลังเดินทางไปเข้าสู่ดินแดนพระสัญญาเนี่ยพี่น้องมีไม่ใช่ผู้ช่วยเยอะแต่เป็นพระเป็นเจ้าเองที่เป็นผู้นำท่านไป สู่ดินแดนพระสัญญา แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่มีอุปสรรคอะไรเลยนะพี่น้องเราจะมีอุปสรรคมากมาย แต่เนื่องจากความมั่นใจของเราว่าเราเป็นลูกของพระเนี่ยทำให้เรามีความเข้มแข็ง ส่วนในพระวรสารนั้นก็มีคนเอาเด็กเล็กๆมา ยืนท่ามกลางพวก เขาแล้วก็ มีคนที่ บางทีก็ เห็นเด็กมากวนพระเยซูเจ้าก็ไล่ไปแต่พระเยซูเจ้าเอาเด็กมาไว้แล้วก็มาบอกว่าอาณาจักรสวรรค์ ก็เป็น ของพวกนี้แหละ นะครับ ถ้าท่านไม่กลับเป็นเหมือนเด็กเล็กๆท่านจะเข้าสู่อาณาจักรสวรรค์ไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นผู้ใดที่ถ่อมตนเป็นเหมือนเด็กเล็กๆคนนี้ผู้นั้นจะยิ่งใหญ่ที่สุดในพระอาณาจักรสวรรค์พี่น้องครับ สำหรับพระเยซูเจ้าแล้วเด็กก็มีคุณค่ามีที่ในหัวใจของพระองค์เหมือนกับพวกเราทุกๆคน เรา อ่านเรื่องของ คนคนหนึ่งที่บรรยายถึงเรื่อง เด็กในพระวรสารตอนนี้ว่า เด็กๆนั้น เขารู้จักพระหฤทัยสถานของพระเป็นเจ้า มากกว่าพวกเราที่เป็นผู้ใหญ่ด้วยซ้ำไป พวกเขามองดูโลกเห็นโลก ในทางที่ สวยงามที่ตอนเช้า ก็นำพระหฤทัยสถานของพระองค์มาให้ทุกๆวัน เพราะฉะนั้นจึงเป็นเช้าใหม่ และเกิดใหม่ สดชื่น แล้วก็พิษหน้าพิศวง ใน ประโยคที่พระเยซูเจ้าบอกว่า นอกจากว่าท่านจะได้ เปลี่ยนแปลงและเป็นเหมือนเด็กเล็กๆแล้วถ้าท่านไม่เป็นอย่างนี้ท่านก็จะไม่มีโอกาสได้เข้าสู่พระอาณาจักรสวรรค์ มัน ฟังแล้วคล้ายๆกับว่า เราจะต้องมาเป็นเหมือนเด็กเล็กๆหรือเปล่าพี่น้องไม่ใช่คุณสมบัติของเด็กนั่นก็คือไว้ใจในผู้ใหญ่ มีความสุขแต่ละวัน ไม่ห่วงใยจนเกินไปจนนอนไม่หลับความดันสูงหรือเป็นเบาหวานหรือเป็นโรคต่างๆนานาจนต้องกินเหล้าเมายาจนต้องเสพโน่นเสพนี่ ไม่เลยเด็กนั้นไว้ใจในความรักของพ่อแม่ แล้วเขาก็เดินหน้าไปแต่ละวันเขาไม่ห่วงใยอะไรอีก เราก็เช่นเดียวกันเรามีความไว้ใจในพระเป็นเจ้าก็ทำให้วันแต่ละวันนั้นมันเป็นวันใหม่สำหรับเราเป็นพระพรสำหรับเรา เราจึงขอพระองค์โปรดให้เราได้ตระหนักว่าพระพรของพระองค์นั้นมี ขอให้เราได้ลืมตาได้เห็นจริงๆขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์